คอใบครับ คอใบถึง โคนนะครับสีเขียวสีเขียวเท่ากันหมดเลยครับ
ลองดูตรงปลายใบครับเพื่อนๆ แถวๆขอบๆอาจจะมียิกเล็กน้อยนะครับ ตรงแถวๆสะโพกนะครับ
หวัดดีตอนเย็นกับทุกๆคน ช่องกลายพันธุ์สตูดิโอหวัดดีกับผม วันนี้ หลังฝนตกพอดีครับ แค่มืดหลังฝนตกครับได้รีวิวสักทีหนึ่งเพราะฝนแรงถึง มารีวิวบอนสีของหนุมานจองถนนนะครับ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับทุกคน ตัวนี้เป็นหนุมานจองถนนผมได้มาประมาณ4 เดือนกว่าเกือบ5 เดือนแล้วครับ นี่ครับ ลองดูลักษณะของใบนะครับ ตัวนี้มันเป็นใบไม้นะครับ กระดูก เส้นสีขาวนะครับ มีจุดๆด้วยนะครับ ลองดูกับเพื่อนๆ นี่ครับ หูของเขาไม่ถึงสะดือนะครับ หู นี่หูใบนะครับหูใบกลางมันครับ แข็งแรงดีครับตอนนี้เลี้ยงแดดจนถึงประมาณเที่ยงครับตอนนี้ จริงๆกระดูกเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับของผมมันเลี้ยงดีแดดมันก็เลยกระดูกมันจะออกแดงๆไปแล้วครับไม่ใช่มันแปลงนะครับจริงๆแล้ว ตอนที่ได้มา น้องมีใบเดียวนะครับทุกคน มีใบเดียวถึงกระดูกอะไรเห็นชัดมากเลยครับสวยมากเลยครับตอนที่ได้มา ต้นนี้ผมได้มาจากพี่ปริญญา จากจังหวัด นครนายกนะครับ นี่ครับ ลองดูครับ รายละเอียดของใบ คือว่าสวยมากเลยครับ ใบจริงไม่ใช่สีชมพูเหมือนในกลองนะครับใบจริงเขาเป็นใบสีแดงนะครับ ใบสีแดงถึงก็เม็ดก็เป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ ปลายใบจะแหลมๆ เป็นบอนใบไทยนะครับทุกคน มาดูที่ คอใบครับ คอใบถึง โคนนะครับสีเขียวสีเขียวเท่ากันหมดเลยครับ ลองดูที่โคนครับ นี่ครับ นี่เหมือนว่าจะมีลูกออกมาไม่อีกแล้วครับ ลูกตำตาดอกครับตอนนี้ เป็นบอนที่มีวัวใหญ่ครับแต่ว่าไม่รู้ทำไมว่าใบ ไม่ค่อยโต <laughs> น่าว่าใช้กระทั่งหน่วยใหญ่นักเลงนะว่าหน่วยเติบเกิน ใบก็เลยไม่โตครับ นี่ที่เห็นน้ำฝนอยู่ข้างบนนี้ เพราะว่าฝนเพิ่งแรงกับเพื่อนๆฝนเพิ่งแรงผมก็จัดการเลยครับ บอนสีหนุมานจริงๆแล้วมีหลายตัวนะครับ แต่ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือมี หนุมานจองถนนกับหนุมานออกศึกนะครับ หนุมานเชิญธง หนุมาน อะไรเลยอะ อมปลาปลาช่วยกันกับหนุมานอมปลาปลา ดูครับทุกคน นี่ของผมหนุมานจองถนนครับตอนนี้ ขอบใบนี้ สีเขียวนะครับ ขอบใบสีเขียวคือว่าตัดสวยงามมากเลยครับ มองแล้วมีพลังมองแล้วสบายตานะครับ ผมเวียนดูนะครับ นั่นที่เพื่อนๆได้ยินเสียงอยู่ว่าเอ็ดกอยเสียงเปล่าอยู่นะครับ <laughs> คือว่าผมไม่ทำให้เอ็ดกอยก็ลงทำเองแล้วนะครับเสียงเปล่าเลยครับ เห็นทำไมครับได้ยินเสียงอยู่
ลองดูตรงปลายใบครับเพื่อนๆ แถวๆขอบๆอาจจะมียิกเล็กน้อยนะครับ ตรงแถวๆสะโพกนะครับ สะโพกของใบนะครับ อาจจะมีเว้าบางเล็กน้อยครับ แต่ว่าเว้าไม่มากนะครับเพื่อนๆ เม็ดสีนี่ ก็จะเป็นเม็ดสีบางเม็ดอาจจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็บางเม็ดจะเป็นสีชมพูปลาปลายนะครับเพื่อนๆ เขาเป็นประกายได้สวยมากครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ บอนสีจองถนนตอนนี้นะครับ สะดือก็สีขาวเหมือนกับสีของกระดูกและก็เส้นครับเพื่อนๆ และความเป็นเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งของบอนสีจองถนนที่เห็นแล้วทุกคนก็รู้ได้เลยว่าเป็นบอนสีจองถนนนะครับ ก็คือกระดูกและเส้นของเขาจะเป็นสีขาวนะครับ
นี่ครับ โอเคกับเพื่อนๆบอนสีหนุมานจองถนน ไว้ โตเต็มตัวนะครับ ก็จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อย ให้ แก่กว่านี้ผมจะเอามารีวิวอีกรอบนะครับ ตอนนี้ยังแก่ไม่สุดนะครับ เพราะว่าใบมันเล็กใบมันน่าจะเติบว่านี้ผมได้มาใบเล็กใบเติบว่านี้ลุยครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคเพื่อนๆไปก่อนกับผม สวัสดีครับ